สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะผมขนมนะผมเนี่ยก็เป็นจากทาง BIGGA อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า ก็มีแต่ทาง BIGGA นะครับที่แบบเป็นขนมแล้วก็แถมเป็นของนะครับอันนี้ก็เป็น BIGGA นะครับไปร่วมกับตัวการ์ตูนนะผม ESTHER BUNNY นะครับผมนี่ก็ หน้ากล่องนะผมก็มาดูพร้อมกันเลยครับก็เนี่ยมีขายเฉพาะในที่ 7-Eleven เท่านั้นนะเนี่ยโลโก้แบบนี้ แล้วก็ จะบอกนะผมว่าในกล่องนะผมรับนะผมเป็นแบบตัว Stam นะผมแล้วก็เป็นที่แบบหมึกนะผมหมึก pad นะครับคือเป็นตัวหมึกแผ่นที่ใช้ในการปั๊มตัว Stam นะผมแล้วก็ เนี่ยเขียนว่าผมเป็น ESTHER BUNNY นะครับสุด cute นะครับผมนี่ ตัวขนมเนี่ยเป็นมันเขียนว่าเป็นเวเฟอร์นะผมชนิดแท่งต้องมาดูกันนะครับผม แล้วก็ เนี่ยลักษณะเวเฟอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ อันนี้เป็นล็อตใหม่นะครับก็เมื่อเดือน 8 วันที่ 3 ที่ผ่านมาเลยอันนี้คือเป็นของแบบของใหม่แล้วกันนะครับของใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับของชิ้นนี้นะครับผมนี่ครับ ก็จาก Big One BIGGA นะอันนี้ก็ด้านหลังเนี่ยก็จะบอกว่าภายในกล่องนะผมภายในของเล่นชิ้นเนี่ยผม จะแถม เป็นตัวอะไรบ้างนะครับก็มีค่อนข้างจะเยอะนะผมรูปแบบหลายมากเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 12 แบบนะผมส่วน pad เนี่ย จะมีให้สะสม 4 แบบนะครับผมตัวปั๊มมี 12 ตัว pad เนี่ยตัวแผ่นหมึกนะครับผมจะมีทั้งหมด 4 แบบนะผมเดี๋ยวเรามา แกะลุ้นกันดีกว่านะว่าจะได้กล่องเดี๋ยวจะได้เป็นตัว Stam กับตัว pad ตัวไหนนะครับผมอันไหนมาแกะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ นี่เปิดออกมาเลย นี่ ก็ได้เป็นตัวโอเคครับผมเป็นตัวที่แบบโฆษณาไว้เลยนะครับแต่ว่าตัวแพด ตัวหมึกปั๊มนะครับผม จะเป็นสีเหลืองนะครับนี่ มาแกะดูเลยครับผมนี่ ก็จะเป็นสีเหลืองไข่แบบนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นลวดลาย เนี่ยหมึกจะอยู่ทางด้านใน ตัวน้ำหมึกค่อนข้างจะเลอะนะผมเนี่ยเลอะบริเวณฝาปิดเลยนะครับ ปิดก่อนนะผมอันนี้ก็จะเป็นสอนตัว Stam นะผมเนี่ยรูป ตัว Stam ก็จะเป็นรูปที่อยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้นะผม รูปด้านหน้าเป็นแบบไหน ตัว Stam ก็จะเป็นรูปนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนในถุงก่อนเนี่ยจะเป็นขนม น่าจะเป็นเวเฟอร์แบบแท่งจะเป็นชิ้นแบบเล็กๆนะผมเดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ นี่ผมลักษณะเวเฟอร์เนี่ยจะเป็นแบบแท่งทรงกลมนะแล้วก็จะเป็นขนาดชิ้นแบบพอดีคำแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Stam กันครับเดี๋ยวเราจะลอง Stam กันดูครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็วิธีการนะผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็นี่เลยผมก็ เราจะหากระดาษนะผมมา ปั๊มดูนะว่าลวดลายจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ก็เป็นหาเป็นกระดาษมาแบบนี้นะครับผมก็ทำการแกะนะครับแล้วก็ เอาตัวปั๊มนะครับผม นี่แกะออกมาแล้วก็ปั๊มเข้าไปเลยครับ นี่ครับมือก็จะติดแบบนี้แล้วก็ทำการปั๊มไปบริเวณกระดาษเลยครับผม นี่ ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่ชัดเจนนะผมเดี๋ยวจะปั๊มอีกทีนึงครับ นี่ครับผมรูป เหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนี่ ก็ จะได้แค่บริเวณของ ส่วนหัวนะครับผมลำตัวเนี่ยจะไม่ได้นะจะเป็นหัวแบบนี้จะเป็นหัวกระต่ายแบบนี้เลยนะครับผมนี่ปั๊มให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ นี่ครับผมก็จะได้เป็นหัวกระต่ายแบบนี้ครับผม นี่ ก็ไปตามหาไปตามเก็บกันได้นะครับสำหรับ ของเล่นชิ้นนี้นะครับตัวนี้กล่องนี้ ผมจำราคาไม่ได้นะน่าจะ30 39มั้งครับผม อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะผม พอดีจำราคาไม่ได้ครับบิลที่ ไปซื้อมาก็ทำบิลหายนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็ไปตามหากันได้นะใครได้สีไหนได้ตัวปั๊ม Stam ตัวไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนใครที่ได้เป็นหมึกสีอะไรก็ ตัวหมึกครับผมน่าจะสะสมน่าจะง่ายอยู่นะเพราะว่ามีเพียงแค่4แบบนมแต่ว่าตัว Stam เนี่ยมันมีตั้ง12แบบโอกาสซ้ำเนี่ยน่าจะสูงนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับเชิญครับสวัสดีครับ